สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่บัณฑิตกิจกรรมดีเด่น ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิต พี่ทิพย์เกสรสงเสน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็อยากให้พี่นะครับได้เล่าถึงประวัติแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาสักเล็กน้อยครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ทิพย์เกสรสงเสนทิพย์ค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีนค่ะ ตอนนี้นะคะทิพย์ก็ได้ทำงานค่ะ งานที่ทิพย์ทำตอนนี้ก็เป็นคลินิกความงามค่ะ ทุกคนเอะใจใช่ไหมคะว่าทำไมเรียนจบภาษาจีนถึงได้ทำคลินิกความงาม นั่นก็เป็นเพราะว่าทิพย์คิดว่าคนเราเกิดมาค่ะ อยากลองทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะทิพย์คิดว่านั่นคือความท้าทายในชีวิตค่ะ
ครับ แล้วพี่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับกับการที่ได้รับตำแหน่งบัณฑิตกิจกรรมดีเด่นในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจมาก ๆ เลยค่ะ รู้สึกแบบประทับใจมาก เพราะตอนเรียนมหาวิทยาลัยอะค่ะ ก็เคยเป็นดาวคณะด้วยนะคะ แล้วก็เป็นรองดาวมหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ การที่ได้เป็นดาวอะค่ะ รู้สึกว่าคำว่านักศึกษาต้นแบบอะค่ะ ไม่ใช่เป็นแบบอย่างที่ดีเพียงอย่างเดียว แต่เราอะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องรุ่นต่อไป เพื่อทำให้รุ่นน้องอะค่ะ สามารถที่จะปฏิบัติตนเป็นคนดีได้ค่ะ
ครับ แล้วตอนที่พี่ไปช่วงที่พี่เป็นดาวอะครับ พี่ได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกับมหาวิทยาลัยบ้างครับ
ค่ะ ช่วงที่เป็นดาวนะคะ ก็ได้เป็นตัวแทนนักศึกษาต้นแบบค่ะ ฝึกซ้อมพี่บัณฑิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองอะ ณ วันหนึ่งต้องไปยืนจุดนั้นให้ได้ รู้สึกว่าไม่ได้เป็นเพียงความภาคภูมิใจของตัวเองอย่างเดียวค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว และก็คณะอาจารย์ด้วยค่ะ
อืม แล้วหลังจากพี่ที่เอ่อจบมาจากมหาวิทยาลัยครับ พี่ได้ทำอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ
ค่ะ ก็ตอนแรกนะคะ เรียนจบมาก็ไปเป็นพนักงานบริษัทค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับภาษาจีน เพราะว่าพี่อะเรียนจบเอกภาษาจีนมา ก็รู้สึกว่าสามารถที่จะต่อยอดได้ แต่พอไปถึงจุดนั้นนะคะ รู้สึกว่าตัวเองอะสามารถที่จะทำอะไรอีกได้หลาย ๆ ด้าน ก็เลยลองทำคลินิกความงามดูค่ะ
ครับเอ่อขอขอถามนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าคลินิกความงามของพี่นี่ชื่อคลินิกอะไรครับตั้งอยู่ที่ไหน
ได้ได้ค่ะ เป็นวิลล่าคลินิกค่ะ อยู่ตรง บี ที เอส พญาไทค่ะ
อ๋อ ก็สามารถไปอ่าสอบถามแล้วก็ไปติดต่อได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ได้เลย
ครับ
มีโปรด้วยนะ
โอ้ แล้วพี่มีความจะตั้งใจทำงานเพื่อสังคมโดยมีจิตสาธารณะอย่างไรบ้างล่ะครับ
ค่ะถ้าถามว่าจิตสาธารณะเพื่อสังคมสิ่งที่พี่อยากทำก็คือการช่วยเหลือผู้สูงอายุค่ะเพราะเวลาพี่มองหน้าแม่อะค่ะพี่รู้สึกว่าท่านน่ะแก่ขึ้นทุกวันถูกต้องไหมคะการที่เราช่วยเหลือผู้สูงอายุอะค่ะถือเป็นความกตัญญูอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้และเป็นสิ่งที่เราทำออกมาจิตใจจากตัวเราเองและทำให้คนที่ได้รับอะค่ะประทับใจในตัวเราด้วย
ครับการกตัญญูรู้คุณก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องอ่าให้พี่นะครับได้กล่าวแสดงความยินดีครับกับบัณฑิตที่จบในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตและเพื่อนเพื่อนบัณฑิตทุกคนนะคะวันนี้ก็ทุกคนได้เป็นบัณฑิตแล้วเนาะไม่เพียงความภูมิความภาคภูมิใจของตัวเราเองแต่ยังเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวคณะอาจารย์ทุกท่านด้วยค่ะยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ทิพย์เกสรส่งเสนมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ